เข้าวงการจริงจังอีกทีก็คือหนังเรื่องแรกของท่านมุ้ย
นั่นคือ
น้องเมียค่ะ
น้องเมีย
ตอน14ตอนแรกก็ต้องทารองพื้นดำทาตัวดำตอนหลังท่านจะแบบ <laughs> ให้แบบไปตากแดดแบบเวลาพักเบรกกินข้าว
ให้ดำโดยธรรมชาติ <laughs>
ใช่หลังๆไม่ต้องทาแล้วค่ะ
สวัสดีครับเชิญคุณยุ้ยด้านนี้ครับ ปรัสนีรอบเป็นเกมของเราในวันนี้คือคุณยุ้ยปัทมวรรณ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทีครับเอาล่ะโอ้โหนี่เห็นคุณยุ้ยมาเรียกว่านานมากเลยทีเดียว
ค่ะ
เข้าวงการบันเทิงแน่นอนเรารู้ว่าเป็นครอบครัวของศิลปิน
ค่ะ
นะพ่อรอง
ใช่ค่ะ
นะฮะแม่ทุมนะครับต้องบอกว่า
ค่ะ
ตอนเด็กๆโตมากับครอบครัวศิลปินแบบนี้
ใช่ค่ะ
กดดันไหม เพราะทุกคนต้องรู้จักคุณพ่อคุณแม่เรา
จริงๆว่าไม่กดดันนะคะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ทำให้เรามีโอกาสที่ดีมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะหลายๆเรื่องแล้วก็แบบก่อนที่จะเข้าวงการก็มีโอกาสได้รู้จักกับ ทุกๆคนในวงการเยอะแยะมากมายพอเราเริ่มเข้ามาเล่นละครจริงๆก็แบบเหมือนอุ่นใจ
งั้นจะย้อนไปตอนเด็กๆเลยคือเราก็ตามคุณพ่อคุณแม่ไปแต่ละกองถ่ายอะไรอย่างนี้ป่ะ
ตามไปบ้างค่ะ
ก็รู้จัก
รู้จักส่วนใหญ่คือที่บ้านเมื่อก่อนที่บ้านจะแบบเปิดรับเขาเรียกว่าอะไรเปิดบ้านตลอดเวลาแล้วก็จะมีนักแสดงหลายๆคนมาที่บ้านตลอดอะไรเงี้ยตั้งแต่เราเด็กๆก็คือจะได้รู้จัก
เรียกว่า มันทำให้เราอยากจะเป็นนักแสดงไหม
ยังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นค่ะ
มันเริ่มรู้สึกหรือมันเริ่มรู้สึกว่าเราใกล้ชิดกับวงการบันเทิงมากขึ้นตอนไหน
คือจริงๆทุกอย่างมันเป็นความบังเอิญคือเรื่องละครเรื่องแรกที่ได้เล่นนะคะก็คือเป็นเพราะว่า นโยทัศวรรณซึ่งมาที่บ้านประจำแล้วลูกๆนักแสดงทุกคนรู้จักกันหมดลูกอาจิมมยุรฉัตรลูกอาแอดชมชายคือน้องอาร์ตน้องจ๋ายุสินีน้องขวัญลูกนโย
ก็คือเห็นมาด้วยกันโตมาด้วยกัน
ใช่ โตมาด้วยกันแล้วนโยทำละครเรื่องแรก ก็เลยแบบ ได้เล่นเอายุ้ยไปเล่นเรื่องวันลีแล้วยุ้ยไปเล่นเป็นวันลีแล้วในเรื่องก็คือทุกคนลูกๆนักแสดงก็เล่นกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แบบเหมือนไปทำงาน
ตอนนั้นเล่นเรื่องนี้อายุกี่ขวบ
11ค่ะ
11 ขวบเท่านั้นเองรู้สึกยังไงตอนนั้น
ใช่ค่ะ สนุกค่ะเพราะว่าเหมือนไปเจอเพื่อน
เพราะ คุ้นเคยกันอยู่แล้วเจอกันเป็นประจำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอเปลี่ยนมาบทบาทเนี่ยเป็นการทำงานก็ยิ่งรู้สึกว่าสนุกกันมากขึ้น
คุ้นเคยกันหมด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กดดันไหมตอนนั้นเล่นเรื่องแรก
กดดันบทมากกว่าเพราะมันยากเลยว่าใช่วลียากมาก
บทมันยากมากใช่
<laughs> ยากมากแล้วเราไม่เคยเล่นอะไรมาก่อนเลยในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ feedback กลับมามันก็เป็นแบบเรียกว่าสิ่งที่ดีมาก
ก็โอเคนะคะเพราะว่าแต่ว่าตอนนั้นมันยังเด็กมากคือเราเล่นเรื่องวลีแล้วเราก็แบบกลับไปเรียนหนังสือต่อปกติเพราะตอนนั้นป.6 เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาเข้าวงการจริงจังอีกทีก็คือหนังเรื่องแรกของท่านมุ้ย
นั่นคือ
น้องเมียค่ะ
น้องเมีย
ตอน14
เป็นยังไงบ้าง feedback ของเรื่องภาพยนตร์
คือเล่นน้องเมียเรื่องแรกคือเรื่องนี้แบบเหมือนทำให้ยุ้ยมีโอกาสได้รางวัลพระสุรสวดี ดาวรุ่งหญิง
ตุ๊กตาทองถ้าถูกไหม
ใช่ค่ะได้แต่ไม่ได้ดาวรุ่งจะเป็นตุ๊กตาเงินใช่ค่ะจากดาวรุ่งคือเล่นเรื่องแรกแล้วก็ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ถือว่าเรื่องแรกเลย
ใช่ค่ะก็คือต้องขอบคุณท่านมุ้ยคือยุ้ยดีใจมากที่เรื่องแรกเป็นท่านมุ้ยเพราะว่าคือท่านมุ้ยเนาะทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าฝีมือท่านอะไรเงี้ยค่ะแล้วเวลาอยู่ในกองถ่ายอ่ะท่านก็จะไม่ใช่แค่แบบกำกับเราในบทอ่ะเวลาแบบพักกินข้าวอะไรเงี้ยท่านจะคอยชี้ให้ดูเราเล่นเป็นคนเรือแบบเรือขนทรายอะไรเงี้ยท่านก็จะคอยชี้ให้ดูตลอดว่าแบบเนี่ยดูเห็นไหมเวลาเขาเดินบนกาบเรือเขาเดินยังไงเวลาเขาทำนู่นทำนี่ทำไงให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
คือลงรายละเอียดตัวละครเลยว่าชีวิตเขาทำยังไงอะไรบ้างท่านชี้ให้ดูเลยท่านสอน
ใช่ ใช่ แม้กระทั่งผิวอะค่ะคือแบบตอนแรกก็ต้องทา รองพื้นดำทาตัวดำตอนหลังท่านจะแบบ <chuckles> ให้แบบไปตากแดดแบบเวลาพักเบรกกินข้าว
ให้ดำโดยธรรมชาติ <laughs>
ใช่หลังๆก็ไม่ต้องทาแล้วค่ะ
คือตากแดดจริงๆเลย
<chuckles> ตากแดดจริงๆใช่ค่ะ
ทำงานกับท่านมุ้ยภาพยนตร์เรื่องแรกเรียนรู้อะไรบ้าง
เยอะมากค่ะเรียนรู้ทุกอย่างแบบคือ การแสดงก็คือแบบเหมือน act ของเราอะมันไม่ใช่แสดงอะ มันคือการกระทำมันคือ act ปกติอะไรเงี้ย
พูดง่ายๆท่านมุ้ยทำงานกับท่านมุ้ยมาภาพยนตร์เรื่องแรกคือทำให้มุมมองของความเป็นนักแสดงของเราต่างเลยเพราะเรื่องแรกเมื่อกี้ละครเหมือนบอกโทษนะเหมือนไปเล่นกับเพื่อน
ต่างเลย ใช่ค่ะ
แต่พอมาทำงานภาพยนตร์กับท่านมุ้ย ความรู้สึกการเป็นนักแสดงคือมีแต่ความรับผิดชอบการลงรายละเอียด
เกรงตั้งแต่รู้ว่าเป็นท่านมุ้ยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอ่ะก้าวเข้าไปคือทุกอย่างมันก็คือแบบเราต้องจริงจังหมดแล้วก็คือเล่นกับพี่ฮันนี่ภัสสรพี่นกฉัตรชัยแล้วเราก็คือเด็กน้อยมากอายุ14อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อตอนนั้นนี่ต้องบอกนักแสดงทุกคนท็อปหมดเลยนะ
ท็อปหมดเลยใช่ค่ะแล้วเราเข้าไปเรื่องแรกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะเรื่องต่อมา
เรื่องต่อมาน่าจะเป็นละครเรื่องหนี ใช่ค่ะช่อง3อันนั้นก็คือเป็นแบบนางเอกเรื่องแรกก็ยังอายุ14 อยู่
feedback นี่ถือว่าเป็นนางเอกเรื่องแรก
ใช่ค่ะน้องเมียเราก็เล่นเป็นน้องเมียนะแต่ว่า มันก็คือมีทั้งพี่ฮันนี่มีทั้งพี่นกอะไรเงี้ยค่ะ
คือเรียกว่าบทบาทของนักแสดงอาจจะแบบ ทุกคนมีความเด่นเท่ากันแต่เนื้อเรื่องจริงๆหลักๆมันก็มาจากตัวละคร
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ที่เล่นเป็นบทน้องเบียร์ก็คือคุณยุ้ยนั่นเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะแล้ว วงการ ละครภาพยนตร์นี่เคยนับไหมว่าเล่นอยู่กี่เรื่อง
ไม่ได้นับเลยค่ะ
ไม่ได้นับเลยเพราะเยอะมาก
น่าจะเยอะน่าจะเยอะอยู่
แต่ประสบความสำเร็จในแง่ของการแสดงแล้ว มีจังหวะก้าวเข้ามาในสู่วงการเพลงด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นจังหวะนั้นคืออะไร
ก็คือพอหนังเรื่องแรกน้องเมียฉายใช่ไหมคะก็คือทางค่ายก็ติดต่อมา ให้เราไป test เสียง
สมัยนั้นต้องบอกว่า นักแสดง
ค่ะ
จะมีโอกาสมาเป็นนักร้อง
เยอะโดยเฉพาะค่ายคีตาก็คือจะมีนักแสดงที่มาเป็นนักร้องเยอะใช่
ถูกไหม คุณยุ้ยก็คือหนึ่งในนั้น
ใช่ค่ะก็ไป test เสียง
ตอนเขาเทสเสียงเป็นไงบ้าง
โอ้ตั้งแต่ติดต่อมาคือแบบชอบมากพี่เป็นคนชอบร้องเพลงใช่ค่ะก็เลยแบบตื่นเต้นแล้วก็ไป test เสียงอะไรเงี้ยจำได้เลยร้องเพลงพี่ฮันนี่เสือตอน test เสียงอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบทุกอย่างทำด้วยความมีความสุขเพราะชอบร้องเพลง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
16ค่ะ15 15แต่ว่าออกอัลบั้มแรกอะ16
อัลบั้มแรกคือ
รู้แล้วจะหนาวค่ะ
รู้แล้วจะหนาว
ใช่ค่ะ
เพลงนี้เลยโอ้โหต้องบอกว่าสมัยนั้น วัยรุ่นสมัยนั้นร้องได้กันหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วทุกคนก็จะใส่ลูกปัดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเห็นเราออกมาเป็นศิลปินนักร้องเพราะเราชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก
คือมีความสุขคือไปทำงานทุกวันด้วยความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรามันเป็นสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือไปแสดงอ่ะคือเราไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าเราจะ ได้มาเป็นนักแสดงแต่พอมาทำแล้วอ่ะมันก็รักในสิ่งที่เราทำแต่ความยากมันจะมีเพราะเราไม่ได้เล่นเราไม่ได้เป็นตัวเองเราแบบบางทีบางเรื่องก็บทยากมากอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเครียดกว่าการที่เราไปร้องเพลงนิดนึงอะไรเงี้ย
รู้แล้วจะหนาวอัลบั้มนี้มีเพลงดังๆคือ
ก็คือรู้แล้วจะหนาวค่ะแล้วก็จะมีตัดไฟมีอย่าเกินกว่านี้อันนี้อัลบั้มแรก
รู้แล้วจะหนาว อัลบั้มต่อมา
อัลบั้มต่อมาเพราะเธอยังคงมีฉัน
โอ้เพลงนี้ก็ซึ้งมาก
ใช่ค่ะตอนอายุ18ค่ะ
ตอนนั้น18แล้ว
18แล้วค่ะ
รวมแล้วมีทั้งหมด
3 อัลบั้ม
3 อัลบั้มอัลบั้มที่3คือ
ใช่ ออเรนจ์ยุ้ยค่ะ
Orange ยุ้ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทำงานมาทั้งการแสดงทั้งร้องเพลงชอบอะไรมากกว่ากัน
โอ้โหถ้าส่วนลึกอะชอบร้องเพลงเพราะว่าคืออย่างที่บอกเราไม่ได้ตั้งไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้แสดงแต่พอเรามาทำปุ๊บเราก็รักเราก็ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเลือกยาก
เวลาขึ้นคอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นทุกครั้งทุกครั้งที่ขึ้นเวทีอยู่ตื่นเต้นทุกครั้งค่ะ
แล้วต้องบอกว่า เมื่อกี้เพลงดังๆขออนุญาตฟังเสียงแบบสักท่อนได้ไหมเอาอยากเลือกสักเพลงหนึ่ง
เอาเธอยังคงมีฉันได้ไหมคะ
ได้ครับ
เธอยังคงมีฉัน หรือลืมเลือนกันไปแล้ว ดวงตายังมีแวว ของการรอเธอเสมอ ค่ะ
นี่ รู้เลยว่านี่มีพื้นฐานการร้องเพลงที่ดีอยู่ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเพลงนี้ฟังทีไรก็รู้สึกว่าเพราะและซึ้งตลอด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะครับ มีบทบาทไหนในวงการบันเทิงที่คุณยุ้ยอยากทำอีกไหม
เอาจริงๆยุ้ยแบบ คือเหมือนยุ้ยเข้ามาในวงการเร็วมากอะไรเงี้ยค่ะยุ้ยก็เลยมีโอกาสได้ทำหลายอย่างก็น่าจะทำหมดแล้ว
เรียกว่าครบหรือยัง
น่าจะครบแล้วนะคะครบนักแสดงร้องเพลงพิธีกร พากย์เสียง ถ่ายโฆษณาคือมันแล้วก็มาตอนนี้ช่วงหลังมาก็เป็นผู้จัดด้วยก็คือเรียกว่าทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังยุ้ยก็ว่าครบ
ครบหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับในบทบาทของความชีวิตส่วนตัวนะครับตอนนี้ก็ เรียกว่าแต่งงานกับ
แต่งงานแล้วใช่ค่ะ
ตอนนั้นไปเจอกับคุณโด่งยังไง
เขามาเล่น MV เพลงเธอยังคงมีฉันเนี่ยที่ร้องไปเนี่ย
อ๋อเขาเป็นพระเอก MV เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วไงต่อ
แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้จีบกันค่ะ
ก็เจอกันมาร่วมงานกัน
ก็คือรู้จักกันแล้วก็คือยุ้ยก็เป็นพิธีกรรายการหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ
ก็มาเจอกันครั้งที่สอง
ครั้งที่2ค่ะแต่ว่าหลังจาก MV นานพอสมควรก็เลยแบบได้คุยกันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้ใช้ชีวิต
แต่ว่าก็คือตอนนั้นก็เหมือนแบบคุยกันแบบเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาแบบคบกันจริงจังอีกทีตอนมาเล่นละครด้วยกันตอนยุ้ยเรียนมหาลัยอะค่ะละครเรื่องพ่อดอกประดู่ แล้วก็คบกันแบบยาวๆ
วันนี้ถือว่าคบกันยาวเคยนับไม่กี่ปีแล้วอะ
โอ้โหเฉพาะ อุ๊ยนานนะเกือบ
เออ
20ได้แล้วค่ะ
เออนะ
ไม่ค่อยนับเท่าไหร่
เพราะจริงๆบอกรู้จักคู่นี้มานานมากแล้วนะครับเรียกว่าใช้ชีวิตมีเคล็ดลับในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันยังไง
เออ คือยุ้ยว่าจริงๆแบบเคล็ดลับมันยากเนาะเพราะว่ายุ้ยว่าต่อให้แต่งงานกันเป็นกี่ปีแล้วมันก็ต้องปรับกันทุกวันอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะแต่แค่เราจะได้เรียนรู้นิสัยกันมากขึ้นแค่รู้ว่าตรงไหนที่ เขาชอบเราไม่ชอบเขาไม่ชอบเราชอบคือมันต้องพยายามปรับเพราะต่างคนต่างก็ควรจะรู้กันแต่ละครอบครัวก็จะไม่เหมือนกัน
ก็ต้องศึกษากันทุกวัน
ต้องศึกษากันทุกวันใช่ค่ะ
นะครับและในความเป็นเรียกว่า คุณแม่เป็นยังไงบ้างการเลี้ยงลูก
ค่ะ อืม ก็มันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเราอะไรเงี้ยตั้งแต่ลูกยังเล็กคือพอตอนลูกเล็กๆเนี่ยแบบเราเป็นแม่ที่อ่อนไหวมากคือลูกป่วยลูกอะไรนิดเดียวเราจะเครียดมากอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องแบบเหมือนเราศึกษาตัวลูกไปพร้อมกับที่ลูกศึกษาตัวเราอะคือต่างคนต่างเรียนรู้กันไปอะไรเงี้ยแต่พอตอนนี้เราก็รู้สึกว่า ลูกทำให้ชีวิตเรามีเป้าหมายมากขึ้น
เห็นวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กๆจนถึงปัจจุบันเห็นความต่างไหมตอนนี้
ค่ะ ความต่างเหรอคะสำหรับยุ้ยรู้สึกว่าการที่มีโซเชียลมันทำให้รู้สึกว่า นักแสดงกับแฟนคลับอะไรเงี้ยมันใกล้ชิดกันมากขึ้นเมื่อก่อนจะเขียนแต่จดหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอะอะไรที่มันไปสู่ คนดูหรือประชาชนอะมันก็ง่ายขึ้นแค่แบบแค่กดนิดเดียวอะไรเงี้ยแต่มันก็มีทั้งแบบข้อดีข้อเสียอะไรเงี้ยค่ะ
สมัยก่อนที่ยังเป็นจดหมาย
เขียนจดหมายที่บ้านก็คือจดหมายแบบเยอะ
เป็นตั้งๆเป็นกล่องๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แบบนั้นเลยแต่สมัยนี้เราสามารถ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าลงโซเชียลแล้วพูดคุยกันได้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่แล้วทุกคนมีช่องทางของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ก็มีละครเพิ่งถ่ายจบไป2เรื่องนะคะแล้วก็มีโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างที่กำลัง ทำอยู่ค่ะ
ติดตามได้ช่องทางทางไหนบ้าง
ก็ IG ก็คือยุ้ยปัทมวรรณ TikTok ก็ยุ้ยปัทมวรรณค่ะแล้วก็แบบอาจจะมีโปรเจกต์กับพี่จอยศิริลักษณ์ก็คือแบบคุยกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ประมาณไหนกระซิบได้ไหม
ก็เกี่ยวกับเพลงนี่แหละ
เกี่ยวกับเพลงด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องติดตามกัน
ใช่ค่ะ